สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพามาช้อปปิ้งที่ตลาดเอ็กซ์โปพลาซ่า มหาสารคามค่ะ เป็นตลาดที่รวมสินค้าราคาถูก มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อนะคะ ทำเลของตลาดก็อยู่ข้างคลองสมทวิน อยู่ข้าง สถานีขนส่งมหาสารคาม อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมหาสารคาม หาได้ง่ายมากนะคะ ค่ะในตลาดก็จะมีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อแล้วก็มีอาหารขายด้วยนะคะ ค่ะสินค้าก็อย่างเช่นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องครัวนะคะ แล้วก็พวกโทรศัพท์มือถือนะคะ อุปกรณ์ต่างๆสำหรับสร้างบ้านก็มีค่ะ ก็จะเป็นที่มีที่จอดรถด้วยนะคะ อยู่ด้านตรงกลางค่ะ ข้างๆก็จะเป็นร้านนะคะ เป็นร้านช็อปๆกันถัดๆกันไปนะคะค่ะคุณผู้ชมก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นสินค้ามากมายนะคะ ขอเชิญชมบรรยากาศในตลาดนะคะ ซึ่งเป็นจุดเลือกที่ ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าสินค้าบางตัวนะคะ ถ้าพบเห็นในห้างสรรพสินค้านะคะ อาจจะราคาสูงนะคะ แต่มาที่นี่ราคาหลัก10แล้วก็หลักร้อยเองนะคะ ค่ะ ขอนำเสนอแล้วก็เชิญชวนมาช้อปปิ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สินค้าเยอะมากเลยร้านนี้ เพื่อนๆคะวันนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดเอ็กซ์โปจังหวัดมหาสารคาม สินค้าราคาถูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขอเชิญมาช้อปปิ้งนะคะ สินค้ามีหลายร้านหลายแบบ อันนี้ก็มีของผู้หญิงของเด็กนะคะ อันนี้ผ้าขนหนู ผ้าถุงก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ชุดลายทหาร อันนี้กระเป๋า พวกถุงเท้ากระเป๋าแมส เครื่องสำอาง โอ้สวยเยอะแยะเลย สินค้า กิฟต์ช็อป รองเท้าโอ้อีเหมียว รองเท้า โอ้โอ้โอ้ยเหมียวเหมียว <laughs> เหมียว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เหมียวเหมียวทำร่วงหรือคะทำร่วง <laughs> นี่เหมียว ค่ะไอศครีม ดูสิน่ารักจัง รองเท้า รองเท้าเอ้ย กางเกงใส่สบายสบาย
แต่ว่าถ่ายแป๊บเดียว
เสื้อกระแหล่ง สินค้าเยอะเลย อันนี้100 บาท กิฟต์ช็อป 3 ตัว 100กางเกงขาสั้น
นายเธอมีแล้วเธอบอก
นาฬิกา
แต่นั้น
เสื้อแจ็คเก็ต 399
ฉันยากอดเธอ
ตัวละ49เนี่ยชุดนักเรียนไง เอาไว้เฟิร์นมาซื้อนี่
มาเร็ว
ชุดนักเรียน อันนี้เกงนักเรียนนะ นู่นเกงนักเรียน เกงยีน ค่ะ ชมก่อน สวยยังไง อุปกรณ์ สำหรับบ้าน ตัวเล็ก อันนี้มาเนี่ย โทษค่ะ
เอาหลบไปก่อนเร็ว
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
หลบก่อนนะ
อ๋อ นี่ชุดเด็ก นะคะ ดูนิดนึง นี่ไง
นุ่ม
ชุดละ100
นุ่มดีนะ
อันนี้ใส่ได้ไหมยังไง อันนี้100ไหม ชุดละ100หนูใส่ได้ไหม
เมื่อความรักมันตกแล้ว
ใส่ได้ไหม
น่าได้เนี่ย
ฮะ
น่าจะได้นะ
อันนี้ชุดละ100ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะชุดละ100จ้ะ ชุด 100 บาท
ลองดูสิ ลองชุด ลองดูสิลูก
เดี๋ยวนะ อยากได้อันนี้
เอาเราเลือกดูสิอันไหนที่ใส่ได้อ่ะ อันนี้มันเล็กไป ผมสวยจังเลย <laughs> เนาะ
แล้วก็ใส่เวก
ฮะ
สีเวก
แว็กใช่ไหมลูก
ใช่เนี่ยอันนี้ก็ใส่ได้
อันนี้เอานี้แหละ
คือก่อนที่จะนั่นก็คือกัดออกก่อนใช่ไหม แล้วก็
แต่บางคนเขาไม่กัดแต่ถ้าไม่กัดก็มันอาจจะเลอะนิดนึงแต่ว่าเราไม่ได้กัดสีผม เหมือนเราใส่ไปธรรมดา
ค่ะ เสื้อวัยรุ่น สวยๆเอาชุดสวย199ตัวละ100เอง เดิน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  ร้านจีน
หนูได้เรียนที่เดิมไหมลูกหรือว่าไม่เรียนแล้ว หรอคิดถึงจังเลยทำไมไม่ซื้อไม่มาก็มาเที่ยวได้นะ
น้องมาบ่อยเลยลู
199
เปียมไม่ค่อยอยู่เปียมนอนขึ้นอื่นอยู่ด้านในไง
ก
สินค้าเยอะมาก
มากับใครมากับเพื่อน
โอ้ เข็มขัดเยอะเลย
เนี่ย15 บาทจะกิน
ไม่เอาคิดว่าไงกินข้าวมาไม่เอา รองเท้า
พี่เฟิร์น นี่มีแต่รองเท้าพี่เฟิร์นหรอ
พี่เฟิร์นมาซื้อนี่เนี่ยคิดว่า นี่สวยดีอ่ะ เนาะ สวยมากเลย
แต่จะจำมากมันจะคือ
ฮะเออ
ดึงอย่างนี้ปื๊บแปะ
นี่อันนี้ก็สวย เออสวยดีอ่ะ
นี่กางเกงช้างอ่ะ
ฮะ
กางเกงช้าง
สวยดี มาดูก่อน มันเป็นไอ้นี่เหรอมั้งมันเป็นแบบ free size เหรอมั้ง สวยดีน่ารักดี มันเป็น free size เหรอคะ
โอ้เลย อะไรอีก
มาดูตรงนี้สิ สวยน่าใส่จังเลย129สวย
ครับมันเป็นสำหรับคนตัวใหญ่มีพุง
ค่ะ อันนี้ลายสวยๆเนาะ เออน่ารักดี <laughs> อันนี้เป็นกางเกงแบบ ขาตรงเนาะ อืม สวยดีอะ ตรงที่เขาใส่ไอ้อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ บางดี ตัวนี้สวยดี อันนี้คือ
ข้างในครับสมุนไพร
ค่ะ เอาสีนี้ค่ะ สวยดี เอาไปใส่เล่น <laughs> คือมีไซส์เดียวเหรอคะ
เป็น free size อยู่แล้วครับ
เป็น free size นะ ไม่รู้ใส่ได้เปล่า
เป็น free size
<laughs> ไม่รู้ใส่ได้ไหม สวยดีนะ
คนตัวใหญ่ๆใส่ได้ X ใส่ได้พวกนี้เพราะงานผ้ายืดมันส่วนมากมัน
<laughs>
free size ทุกรุ่นนะครับคุณแบบ
อืม ถือสิ โต
นะครับเองครับ
<laughs> ทำลายน่ารักดี
มันจะออกมาแบบงานช้างหน่อยทีนี้แต่มันเป็นขาซามูไรถ้าเป็นงานช้างมันจะเป็นขาจำ อันนี้จะเป็นขาซามูไรขานี่เป็น
ขาซามูไร
ครับทรงเหมือน
อันนี้ทรงเดียวกันเนาะ
ทรงเดียวกันครับ
อันนี้บาง
ทรงเดียวกัน มันจะใส่ได้สบาย
อืม อันนี้สวย
ไปดูกันครับ
อันนี้หนึ่งตัว อันนี้หนึ่งตัวก็ได้ค่ะ
ได้นี่เห็น แล้วดูจ้า
คุณผู้ชมคะเสื้อผ้าน่ารักดีอ่ะ ดูเสื้อยืดก็สวยๆเนาะเสื้อยืดก็สวย
ก็จะมีหลายแบบ จ้า
XL อืม ลายสวยดี
สวัสดีครับ
อ๋อลายสวยมากเลย อะไรนะสิ เอาสักตัวได้ไหม
มาในหุ่นก็สวยนะ
อืม
มันแบบ
<laughs> เอาอันนี้ตัวหนึ่งค่ะจ้ะ สวยน่ารักดี <laughs> ถือสิลูก ถือไว้ ถือ ถือให้ดูวิวนะคะตรงนี้
เดี๋ยวนะครับลูก ครับเป็น200
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ โอเค นะคะ
ขอบคุณนะ
สวยๆ199เองเนี่ยถูกมากเลยนะ199นี่ไงเวลาซื้อรองเท้ามาซื้อที่นี่ ถูกดี แค่100เนี่ย นี่กางเกงพวกกางเกงตัวละ20 บาทเอง นะ ถูกมากเลย ซื้อแล้วเมื่อกี้259ค่ะ50 บาท อือหือ นี่มัน สินค้าเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคะ อยู่ตรงข้างกับ คลองสมทวินนะคะ แล้วก็ อยู่ข้าง สถานีขนส่งบขสนะคะ ไม่ไกลนะคะ หาไม่ยากนะคะ ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะคะ ตึกนู้นนะคะขาวๆนั่นคือโรงพยาบาลค่ะ ถ้าเกิดมานะคะ ด้านนู้นก็อีกนะคะ ค่ะ เราก็เดินพอสมควรนะคะ ค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นโปรโมทให้เพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้มีที่จอดรถนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ